สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอ้อนะคะ ที่หน้าโชว์รูมค่ะ อีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะ มีส่งมอบรถหนึ่งคัน ของคุณปริญญานะคะสำหรับเช้านี้ เป็น Highlander สี่ ประตู ตัวยกสูงนะคะ เกรด L D A สีขาวมุก นี่นะคะ คันที่รีวิวไปเมื่อวานนี้ อ่า คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตกแต่งอุปกรณ์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ติดฟิล์มของลามิน่า ลูกค้าเลือก หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน แล้วก็ด้านหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนด้านท้ายติดตั้งกระบะไลเนอร์ นี่นะคะ เป็นของ ดีแม็ก แท้เลยนะคะ ด้านท้ายมือเปิดชุดมือเปิดทั้งหมดเลยจะเป็นโครเมียมนะคะ กันชนท้ายแบบสองสเต็ปนะคะ นี่ไฟท้ายสวยงาม นี่เลย อ่าเดี๋ยวไปชมด้านในกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพาไปชม อ่าเชิญเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านในแผงข้างประตูจะเป็นโทนสีดำนะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลย รวมถึงตัวปรับกระจกด้วย ปรับไฟสูงต่ำได้นะคะ นี่พวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันอยู่ด้านซ้ายนะคะ ปรับ ตัวเครื่องเล่นนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ มีกล้องมองหลัง นะคะ สะท้อนหน้าจอโทรศัพท์ได้ ตัวเกียร์เป็นหกเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลัง นะคะ เบาะผ้า จากโรงงานเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำ เดินได้สีขาว นี่นะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับเจ้าของรถกันนะคะ เจ้าของรถคันนี้คุณปริญญานะคะ อ่าลูกค้ากำลังมา มาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกทุกท่าน อ่า เจ้าของรถคันนี้นะคะ คุณปริญญา สวัสดีนะคะ อ่า พลขับนะคะ พลขับมาด้วยนะคะ ก็สอบถามนิดนึงนะคะ อ่า ติดต่อกันช่องทางไหนคะ ถึงได้มาซื้อรถที่นี่
ก็ดูพี่จากในยูทูบครับ แล้วก็ add ไลน์มาคุยครับ
ค่ะ อ่า ตัดสินใจนานไหม
ไม่นานครับ ก็ติดตามมานานแล้ว
อ๋อ ติดตามมานานแล้วใช่ไหม ก็หลังจากคุยกันก็แค่วันสองวันเองเนาะ
ครับ
ก็โอนเงินจองมาใช่ไหม
ครับ
ยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันเลย
ครับ
นะคะ โอนจองเสร็จแล้วก็จัดไฟแนนซ์ใช่ไหมคะไฟแนนซ์ผ่านยากไหม
ครับ ไม่ยากครับ
ไม่ยาก ซื้อกี่คน
สองคน
สองคนซื้อร่วมกันสองคนนะคะ
รู้ร่วม
ไม่มีคนค้ำเนาะ
ครับ
อ่า คันนี้ดาวไปเท่าไหร่คะ
ดาวน์ยี่สิบเซนวางเงินดาวน์แสนแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ค่ะผ่อนเดือนเท่าไหร่คะ
หมื่นสี่ร้อยครับ
อ่า หมื่นสี่ร้อยนะคะ ผ่อนกี่ปีคะ
หกปีครับ
หกปีจ้ะ ทีนี้ไฟแนนซ์ผ่านก็ได้รถเนาะ
ครับ
ทีนี้ลูกค้าโอนเงินจองมาชำระที่บริษัท ถามว่า ถามว่ากลัวไหม
ไม่กลัวครับก็
ทำไมถึงไม่กลัวคะ
ดูเครดิตพี่ก็นะก็ไว้ใจได้ครับ
อ๋อ เช็คเครดิตได้ อ่า แล้วก็เงื่อนไขเป็นไงบ้าง
โอเคครับ
โอเคอยู่ใช่ไหม แล้วออปชั่นครบไหมคะ ตามที่คุยไหมวันนี้มาเห็นรถแล้ว
ครบครับ
ครบเนาะ อ่า ก็ทำไมถึงเลือกซื้อเป็นยี่ห้ออีซูซุคะ
ชอบครับ
ชอบตรงไหนของอีซูซุ
สวย สวยระบบช่วงล่างอะไรก็ดีหมดประมาณครับ
อ๋อ สมรรถนะใช่ไหมคะ อ่า โอเค ก็ฝากฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อยที่กำลังดูอยู่ ถ้าอยากออกรถ
ฝากใครที่อยากออกรถมาออกกับพี่อ้อไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เออ โอเค เป็นพรีเซนเตอร์ของเราได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ อยู่ไกลก็ยังมาใช้บริการที่สุวรรณภูมิมอเตอร์เนาะ อ่า ขอบคุณทุกๆท่าน แล้วก็ขอบคุณพลขับด้วยนะคะ
ครับครับ
อ่าวันนี้ขออวยพรนะคะ ฤกษ์งามยามดีขออวยพรให้ อ่า น้องๆทั้งสองท่านนะคะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ แล้วก็ อ่า ขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองนะคะ นำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาจากนี้แล้วก็ตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ